กรุงเทพมหานครเพิ่งจะตื่นจากหลับไหลในเช้าตรู่วันนั้นท้องฟ้ายังคงเป็นสีเทาหม่นมีละอองน้ำค้างเกาะอยู่ตามใบไม้ริมทางเท้าและเสียงเครื่องยนต์ของรถมอเตอร์ไซค์ที่ดังแข่งกันกลายเป็นดนตรีที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองหลวงแห่งนี้ที่มุมหนึ่งของย่านคลองเตยหญิงสาวในชุดมอซอคนหนึ่งกำลังก้มเก็บขวดพลาสติกจากกองขยะหน้าตึกแถวที่ยังไม่เปิดทำการเธอชื่อรินอายุ 28 ปีใบหน้าของเธอสงบนิ่งแต่แฝงไว้ด้วยความเหนื่อยล้าทุกเช้าเธอจะมาที่นี่พร้อมกับกระสอบใบใหญ่ที่ผ่านการประชุนมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนมือของเธอสกปรกมอมแมมแต่ดวงตา ขาของเธอกลับใสกระจ่างมีไม่กี่คนที่รู้ว่าภายใต้รูปลักษณ์นั้นรินเก็บงำความลับอันยิ่งใหญ่ไว้เธอไม่ใช่แค่คนเก็บของเก่าธรรมดาคนหนึ่ง ถนนซอยอันเงียบสงัดรินเดินลัดเลาะไปตามตรอกแคบๆขณะที่มือก็สาละวนกับการเก็บขวดน้ำและกระป๋องที่ถูกทิ้งแล้วกลิ่นคาวจากท่อระบายน้ำโชยมาเป็นระยะแต่เธอก็คุ้นชินกับมันเสียแล้วในระยะไกลเสียงไซเรนของรถตำรวจดังขึ้นรถสายตรวจ2คันจอดที่หัวมุมถนนทำให้ผู้คนในบริเวณนั้นรีบหลีกทางอย่างรวดเร็วหนึ่งในรถคันนั้นมีดาบตำรวจอานนท์นั่งอยู่เขาเป็นตำรวจร่างใหญ่ที่ขึ้นชื่อเรื่องความโหดในย่านนี้เป็นที่รู้กันดีว่าเขาชอบตักเตือนและไล่คนที่เขาคิดว่าเป็นรกหูนกระตาของเมืองพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอยหลายคนเคยถูกเขาเตะแอ ผงล้มเพียงเพราะตั้งขายของบนทางเท้าเมื่ออานนท์ก้าวลงจากรถสายตาของเขาก็จับจ้องไปที่รินซึ่งกำลังนั่งยองๆคุยหาขวดอยู่ริมถนนเฮ้ ทำอะไรตรงนั้นเขาตะคอกเสียงดัง รินหันมามองช้าๆก้มศีรษะลงอย่างสุภาพขอโทษค่ะท่านฉันแค่มาเก็บขวดไม่ได้รบกวนใครแต่อานนท์ไม่สนใจเขาเดินเข้ามาใกล้พร้อมกับจ้องมองกระสอบใบใหญ่บนหลังของรินนี่เป็นพื้นที่ปลอดขยะเธอจะมาทำให้มันสกปรกอีกเหรอ ไปให้พ้นก่อนที่ฉันจะลากตัวเธอไปรินยังคงสงบนิ่งเธอลุกขึ้นยืนกอดกระสอบของเธอไว้แน่นค่ะท่านฉันจะไปเดี๋ยวนี้ แต่เธอยังไม่ทันได้ก้าวไปไหนไกลอานนท์ก็ผลักเธออย่างแรงจนกระสอบหลุดจากมือหล่นลงพื้นของข้างในกระจายเกลื่อนถนนทั้งขวดกระป๋องและพลาสติกปลิวว่อนผู้คนที่เดินผ่านไปมาบางคนหยุดมองอานนท์มองเธอด้วยสายตาเย็นชาฉันบอกแล้วไงว่าอย่าทำให้สกปรก พวกคนเก็บของเก่าเสียงกระทบกันของขวดพลาสติกและกระป๋องเหล็กที่ตกกระทบพื้นถนนคอนกรีตนั้นดังราวกับเสียงเศษแก้วของศักดิ์ศรีที่แตกสลายรินนิ่งเงียบ เธอรู้ดีว่าบทบาทของเธอในวันนี้ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเธอ ในฐานะคนตัวเล็กๆเธอต้องอดทน แต่เมื่ออานนท์ก้าวเข้ามาใกล้ขึ้นอีกเตะกระสอบของเธอและเหยียบย่ำของที่กระจัดกระจายอยู่นั้น เลือดในกายของรินก็เดือดพล่านขึ้นมาทันที ท่านคะได้โปรดอย่าเหยียบมันเลยค่ะนั่นเป็นของที่ฉันเก็บมาตั้งแต่เช้ามืด เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลแต่หนักแน่น แต่อานนท์กลับแสยะยิ้มถ้าอยากได้ของก็ไปทำงานดีๆทำสิไม่ใช่มาทำถนนสกปรกด้วยท่าที่หยาบคายรองเท้าหนังสีดำขลับของเขาเหยียบลงบนขวดพลาสติกใกล้กับเท้าของรินเสียงมันดังแกรกอย่างแหลมคมผู้คนรอบข้างเริ่มหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาบันทึกภาพอย่างเงียบๆรินจ้องมองรองเท้าคู่นั้นเป็นเวลานานเธอรู้สึกกลัวแต่ก็ต้องอดทนในใจของเธอทบทวนคำสั่งของผู้บังคับบัญชาอีกครั้งอย่าใช้อารมณ์เธอไปที่นั่นเพื่อสังเกตการไม่ใช่เพื่อปะทะพวกเขาต้องเชื่อว่าเธอเป็นคนเก็บของเก่าจริงๆ ใช่แล้วรินคือเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบที่กำลังปลอมตัวเพื่อสืบสวนเครือข่ายการเรียกรับสินบนและการใช้อำนาจในทางที่ผิดของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่นี้ซึ่งรวมถึงดาบตำรวจอานนท์ด้วยแต่ในวินาทีนั้นภารกิจนี้กลับรู้สึกเหมือนเป็นคำสาปพ่อค้าแม่ค้าบางคนเริ่มเข้ามาใกล้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของร้านข้าวแกงกระซิบเบาๆพอเถอะครับคุณตำรวจเขาก็น่าสงสารนะทุกวันเขาก็มาเก็บขยะแถวนี้ไม่เคยรบกวนใครเลยอานนท์หันขวับไปมองชายคนนั้นอยากมีเรื่องเหรอชายคนนั้นถอยกลับไปช้าๆชาวบ้านในบริเวณนั้นต่างกลั้นหายใจไม่มีใคร รกลาท้าทายอานนท์โดยตรงแม้ว่าทุกคนจะรู้ดีถึงพฤติกรรมของเขา ด้านหลังรถตำรวจเพื่อนร่วมงานของอานนท์ได้แต่ยืนมองอย่างอึดอัดไม่กล้าห้ามแต่ก็ไม่กล้าตักเตือนรุ่นพี่รินก้มหน้าลงน้ำตาเกือบจะไหลออกมาแต่เธอก็กลั้นไว้เธอรู้ดีว่าทุกวินาทีที่เกิดขึ้นกำลังถูกบันทึกไว้ทุกการกระทำจะกลายเป็นหลักฐานในภายหลังแต่ในอีกด้านหนึ่งหัวใจของเธอกลับเจ็บปวดร้าวไม่ใช่เพราะภารกิจแต่เพราะได้เห็นว่าศักดิ์ศรีของคนตัวเล็กๆในประเทศนี้ถูกเหยียบย่ำได้ง่ายดายเพียงใดขณะที่ก้มเก็บขวดเหล่านั้นกลับคืนเธอกระซิบในใจว่าถ้าไม่ใช่เพราะหน้าที่ฉันคงลุกขึ้นสู้ไปแล้ว แต่ความอดทนของเธอก็อยู่ได้ไม่นานนักขณะที่รินกำลังนั่งยองๆอยู่นั้นอานนท์ก็เตะกระสอบที่เกือบจะเต็มแล้วอีกครั้งคราวนี้แรงกว่าเดิมกระสอบลอยไปตกในคูน้ำข้างทางน้ำสกปรกกระเซ็นเปียกเสื้อผ้าของรินจะได้เข็ด ถ้าฉันเห็นแกที่นี่อีกครั้งเดียวฉันจะจับแกเข้าคุกอานนท์ตะคอกด้วยน้ำเสียงเหยียดหยามรินกำขวดในมือแน่นลมหายใจของเธอหอบถี่ผู้คนเริ่มส่งเสียงวิพากษ์วิจารณ์เบาๆบางคนมองด้วยความโกรธบางคนก้มหน้าด้วยความกลัวแล้วก็มีเสียงผู้หญิงคนหนึ่งดังมาจากที่ไกลๆเสียงดังฟังชัดแต่สั่นเครือคุณตำรวจทำเกินไปแล้วนะคะ เขาก็แค่มาหาเช้ากินค่ำนั่นคือเสียงของป้าลินลี่เจ้าของร้านกาแฟโบราณฝั่งตรงข้ามถนนอานนท์หันไปมองต้นเสียงด้วยดวงตาที่ลุกเป็นไฟ อยากโดนจับด้วยอีกคนหรือไง แต่ครั้งนี้บรรยากาศเปลี่ยนไปแล้วผู้คนอีกหลายคนเริ่มส่งเสียงตำหนิด้วยน้ำเสียงที่กล้าหาญขึ้นกล้องโทรศัพท์มือถือถูกยกขึ้นสูงและเป็นครั้งแรกที่ใบหน้าหยิ่งผยองของอานนท์ดูสั่นไหวเล็กน้อยรินยังคงนิ่งเงียบเธอรู้ว่าโอกาสมาถึงแล้วแต่ไม่ใช่เพื่อเอาคืนแต่เพื่อบันทึกทุกสิ่งทุกอย่างเธอเหลือบมองไปรอบๆด้วยสายตาที่เฉียบคมซึ่งแทบจะมองไม่เห็นภายใต้ใบหน้าที่เหนื่อยล้านั้นข้อมูลเพียงพอหลักฐานครบถ้วนแต่เกมยังไม่จบ3 วันก่อนหน้านั้นรินอยู่ในห้องบรรยายสรุปเล็กๆที่หน่วยสืบสวนกลางพันตำรวจตรียุทธผู้บังคับบัญชาของเธอถือแฟ้มหนาที่เต็มไปด้วยรูปถ่ายและรายงานบนหน้าจอโปรเจคเตอร์ปรากฏภาพจากกล้องวงจรปิดหลายมุมเป็นภาพเจ้าหน้าที่เรียกรับเงินจากพ่อค้าแม่ค้าอันธพาลที่ทำงานร่วมกับตำรวจและใบหน้าที่คุ้นเคยหลายคนหนึ่งในนั้นคือดาบตำรวจอานนท์รินคุณได้รับมอบหมายให้แทรกซึมเข้าไปเราต้องการหลักฐานที่ชัดเจนในที่เกิดเหตุอานนท์ถูกร้องเรียนมาแล้ว3 ครั้งเรื่องพฤติกรรมรุนแรงแต่ทุกครั้งเรื่องก็เงียบไปเราสงสัยว่าเขาเป็น ส่วนหนึ่งของเครือข่ายที่ใหญ่กว่านี้ยุทธชี้แจง รินพยักหน้าเข้าใจค่ะท่าน แต่ทำไมฉันต้องปลอมตัวเป็นคนเก็บของเก่าคะยุทธมองเธออย่างจริงจังเพราะพวกเขาจะไม่มีทางสงสัยคนในระดับที่ต่ำที่สุดในสังคมจากจุดนั้นคุณจะสามารถมองเห็นธาตุแท้ของพวกเขาได้รินนิ่งไปเธอรู้ว่าภารกิจนี้หนักหนาแต่ในใจของเธอกลับมีความมุ่งมั่นอันแรงกล้าเธอเคยเห็นพ่อของตัวเองพ่อค้าขายผลไม้รถเข็นที่ถูกเจ้าหน้าที่ทำร้ายร่างกายเพียงเพราะปฏิเสธที่จะจ่ายส่วยบาดแผลนั้นยังคงอยู่ในใจเธอไม่เคยลืมเลือนครั้งนี้เธอต้องการเห็นความยุติธรรมเกิดขึ้นไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใดก็ตาม กลางดึกสงัดหลังจากเหตุการณ์เมื่อเช้ารินนั่งอยู่หน้าเพิงพักเล็กๆที่เธอใช้เป็นที่ซ่อนตัวระหว่างปฏิบัติภารกิจเธอมองบาดแผลที่แขนซึ่งเกิดจากการล้มลงไปในคูน้ำเมื่อเช้าตรงหน้าเธอกระสอบขวดพลาสติกถูกวางไว้เธอถอนหายใจยาวพ่อถ้าพ่อยังมีชีวิตอยู่พ่อคงจะภูมิใจในตัวลูกสาวคนนี้นะคะเธอพึมพำเบาๆเสียงจิ้งหรีดดังระงมจากหลังกำแพงบ้านร้างมีเพียงแสงไฟจากเสาไฟฟ้าที่สลัวเป็นพยานในกระเป๋าเสื้อของเธอเครื่องบันทึกเสียงขนาดเล็กยังคงทำงานบันทึกเหตุการณ์ทั้งหมดเมื่อตอนกลางวันไว้หลักฐานชิ้นนี้จะถูกส่งไปให้ยุทธ ถ้าคืนนี้ผ่านช่องทางที่ปลอดภัยแต่ก่อนที่เธอจะได้กดปุ่มส่งโทรศัพท์ของเธอก็สั่นขึ้นมีข้อความสั้นๆส่งเข้ามาระวังตัวมีคนรู้ว่าเธอไม่ใช่คนเก็บของเก่าธรรมดาลงชื่อยุทธ รินนิ่งงันเธอจ้องหน้าจอนั้นเป็นเวลานานในระยะไกลมีเสียงมอเตอร์ไซค์มาจอดที่หัวมุมซอยร่างเงาสองร่างเดินลงมาจากรถแย่แล้วเธอกระซิบกับตัวเองเบาๆพร้อมกับซ่อนเครื่องบันทึกเสียงไว้ใต้กองขวดเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาทุกทีรินแซงทำเป็นจัดกระสอบของเธอหนึ่งในนั้นพูดขึ้นเบาๆแต่น้ำเสียงเฉียบขาดเขาว่าผู้หญิงเก็บของเก่าคนนั้นแปลกๆไม่เคยขอเงินใครแต่จะเดินวงเวียนอยู่แต่ในพื้นที่เดิมๆเจ้านายสั่งให้จับตาดูไว้อย่าให้มันแอบอัดเสียงอะไรที่ไม่จำเป็นได้รินกลั้นหายใจหัวใจของเธอเต้นรัวเหมือนกลองสงคราม ฝนเพิ่งหยุดตกไปหมาดๆละอองฝนที่ยังเกาะอยู่ตามใบไม้สร้างกลิ่นดินชื้นที่เป็นเอกลักษณ์บนท้องฟ้าสีส้มยามเย็นค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเทารินนั่งอยู่หน้าเพิงพักด้วยสายตาที่อ่อนล้าฟังเสียงฝีเท้าที่ใกล้เข้ามาซอยนั้นเงียบสงัดแต่หัวใจของเธอกลับเต็มไปด้วยความกังวลเธอเพิ่งได้รับข่าวจากพันตำรวจตรียุทธวิดีโอได้รับความสนใจจากส่วนกลางแล้วแต่อย่าเพิ่งถอนตัวเราต้องการหลักฐานเพิ่มเติมโดยเฉพาะการรับส่วยของอานนท์รินจ้องมองข้อความนั้นนานเธอรู้ว่าคำสั่งนั้นหมายความว่าเธอต้องอยู่ในพื้นที่ที่ตอนนี้ไม่ใช่ที่ปลอดภัยอีกต่อไปตั้งแต่วิดีโอเหตุการณ์นั้นกลายเป็นไวรัลอานนท์ก็เริ่มร้อนรนเขากำลังตามหาใครก็ตามที่เขาคิดว่าเป็นคนทำลายภาพลักษณ์ของตำรวจและคนที่น่าสงสัยที่สุดก็คือหญิงสาวเก็บของเก่าที่กล้าสบตาเขาโดยไม่เกรงกลัว ที่สถานีตำรวจดาบตำรวจอานนท์นั่งอยู่บนเก้าอี้ด้วยใบหน้าเคร่งเครียดรายงานจากเบื้องบนถูกส่งลงมาแล้วการตรวจสอบภายในชื่อของเขาอยู่ในรายชื่อที่ต้องถูกประเมินผลงานแต่อานนท์มั่นใจว่าถ้าเขาสามารถหาตัวคนปล่อยวิดีโอได้เขาก็อาจจะยังมีหวังรอดพ้นจากวิกฤตครั้งนี้กูแน่ใจว่าเป็นอีผู้หญิงเก็บของเก่านั่นแหละเขาพูดกับเพื่อนร่วมงานเอาน่าพี่ มันจะเป็นไปได้ยังไงเป็นไปไม่ได้อะไร มึงก็เห็นเองตอนเกิดเรื่องมันนิ่งมากตาของมันไม่ใช่ตาของคนโง่กูอยู่ในวงการนี้มานานสัญชาตญาณกูบอกว่ามันไม่ใช่คนเก็บของเก่าธรรมดาเพื่อนร่วมงานคนนั้นเงียบไป เขารู้ว่ารุ่นพี่ของเขาเป็นคนหัวแข็ง แต่ในใจก็รู้สึกผิด เขาจำได้ดีว่าวันนั้นรินถูกกระทำราวกับไม่ใช่มนุษย์ แต่เขาก็กลัวที่จะพูดออกมาในองค์กรแบบนี้การต่อต้านรุ่นพี่อาจหมายถึงการฆ่าตัวตายในหน้าที่การงาน บ่ายวันนั้นขณะที่รินกำลังเก็บขวดอยู่ใกล้สะพานเล็กๆรถเก๋งสีดำคันหนึ่งก็มาจอดริมถนนชายวัยกลางคนสวมแว่นตาเดินลงมาจากรถเสื้อผ้าของเขาดูเรียบร้อยแต่ใบหน้าเต็มไปด้วยความกังวลรินเขาเรียกเบาๆรินหันไปอย่างรวดเร็วท่านยุทธ มาที่นี่ทำไมคะ ไม่ใช่ว่าท่านสั่งให้ฉันอยู่ในพื้นที่เหรอคะ ยุทธมองไปรอบๆเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีใครสถานการณ์เปลี่ยนไปแล้วอานนท์เริ่มเคลื่อนไหวอย่างบ้าคลั่งเขาไปหาพยานในที่เกิดเหตุหลายคนรวมถึงป้าเจ้าของร้านกาแฟคนนั้นด้วยลินลี่เราเป็นห่วงความปลอดภัยของพวกคุณ ใบหน้าของรินเครียดขึ้นมาทันทีป้าลินลี่ เขาไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะยังยุทธตอบแต่แกกลัวมาก แกบอกว่ามีคนคอยจับตามองร้านแกมาตั้งแต่เช้าแล้วรินกำหมัดแน่นฉันจะนิ่งดูดายไม่ได้ค่ะท่านถ้าพวกเขาเริ่มคุกคามชาวบ้านมันก็หมายความว่าเรื่องนี้มันเลยเถิดไปแล้วใจเย็นก่อนยุทธกล่าวคืนนี้เราจะเริ่มปฏิบัติการลับแต่เราต้องการให้คุณล่ออานนท์ไปยังจุดที่เราสามารถบันทึกภาพและเสียงได้อย่างชัดเจน หลักฐานจากวิดีโอที่ไวรัลยังไม่เพียงพอเราต้องการเทปบันทึกเสียงตอนที่เขารับส่วยหรือข่มขู่โดยตรงรินมองเขาอย่างลึกซึ้งหมายความว่าฉันต้องเป็นเหยื่อล่อ นี่ก็ครั้งยุทธมองเธอด้วยความเห็นใจใช่แต่ครั้งนี้คุณไม่ได้อยู่คนเดียว แผนการนั้นเรียบง่ายแต่มีความเสี่ยงสูงรินต้องเข้าไปใกล้พื้นที่ของอานนท์อีกครั้งแซงทำเป็นคนเก็บของเก่าที่ได้ยินเรื่องการเก็บส่วยจากลูกน้องของเขาเธอจะแกล้งเสนอตัวเป็นคนกลางเพื่อจะได้บันทึกการสนทนายุทธและทีมงานจะอยู่ในระยะ100 เมตรคอยสังเกตการผ่านอุปกรณ์สื่อสารขนาดเล็กที่ติดอยู่ที่หูของรินทุกอย่างต้องเป็นไปอย่างเป็นธรรมชาติคืนนั้นรินจ้องมองเงาของตัวเองในกระจกบานเล็กใบหน้าของเธอดูดุดันขึ้นกว่าเดิมคืนนี้ฉันไม่ใช่แค่คนเก็บของเก่าเธอพึมพำแต่ฉันคือพยานให้กับคนอีกมากมายที่ไม่มีปากมีเสีย งอ เวลา 2 ทุ่มรินเดินไปยังป้อมยามที่อานนท์มักจะมานั่งสูบบุหรี่แสงไฟถนนสลัวบรรยากาศเงียบสงัดมีเพียงเสียงจิ้งหรีดและเสียงมอเตอร์ไซค์ที่ดังมาจากไกลๆท่านคะเธอเอ่ยเรียกเบาๆอานนท์หันมาใบหน้าของเขาตึงเครียดทันทีแกอีกแล้วเหรอ มาทำอะไรที่นี่รินก้มหน้าแซงทำเป็นหวาดกลัวขอโทษค่ะท่านฉันแค่จะมาบอกฉันได้ยินคนเขาพูดกันว่าท่านช่วยไม่ให้โดนไล่ที่ได้ฉันรู้จักแม่ค้าคนหนึ่งเขาบอกว่าอยากจะให้เงินอานนท์หรี่ตามองใครใช้ให้แกมาพูดแบบนี้รินเม้มปากไม่มีค่ะท่านฉันแค่อยากช่วยเผื่อฉันจะได้ส่วนแบ่งเล็กๆน้อยๆบ้างฉันต้องกินต้องใช้นะคะอานนท์นิ่งไปนานจ้องมองใบหน้าของหญิงสาวแล้วเขาก็พ่นควันบุหรี่ออกมาอย่างช้าๆหืมงั้นแกก็อยากจะช่วยว่างั้นรินพยักหน้าค่ะท่านแต่ได้โปรดอย่าโกรธเหมือนเมื่อวานเลยนะคะฉันก็แค่หาเช หากินค่ำอานนท์หัวเราะหึ่ๆกล้าพูดแบบนี้เหรอหลังจากที่เมื่อวานโดนกูเหยียบรินแซงยิ้มแย่ๆฉันลืมไปแล้วค่ะท่านที่สำคัญคือตอนนี้ฉันช่วยท่านได้ ในระยะไกลยุทธกำลังส่องกล้องมองจากในรถเสียงจากอุปกรณ์สื่อสารดังชัดเจนในหูฟังของเขาดีมากรินรักษาจังหวะไว้อย่ารีบร้อนเกินไป ในที่สุดอานนท์ก็ติดกับเขาเริ่มพูดอย่างเปิดเผยมากขึ้นรู้สึกว่าตัวเองเป็นต่อถ้าแม่ค้าคนนั้นอยากปลอดภัยบอกมันให้มาจ่ายที่กูโดยตรงไม่ต้องผ่านลูกน้องเดือนละ 2,000 ก็พอแล้วกูจะรับประกันว่าจะไม่มีการตรวจค้นในพื้นที่ของมันรินพยักหน้าช้าๆแซงทำเป็นจดจำได้ค่ะท่าน แต่ฉันขอส่วนแบ่งเล็กๆน้อยๆเป็นค่าเหนื่อยได้ไหมคะอานนท์มองเธออย่างดูถูกเดี๋ยวค่อยว่ากันถ้าแกทำตัวดีๆเขาขยับเข้ามาใกล้ๆเกินไปลมหายใจของเขามีกลิ่นบุหรี่และกาแฟรินฝืนตัวเองไม่ให้ถอยจากหูฟังเสียงของยุทธดังขึ้นเบาๆแต่หัก นักแน่นบันทึกเสียงพอแล้วอย่าไปต่อรินค่อยๆถอยออกมาแต่ก่อนที่เธอจะทันได้จากไปอานนท์ก็จ้องเขม็งไปที่เสื้อของเธอเดี๋ยวก่อนนั่นอะไรในกระเป๋าเสื้อแกรินรีบเอามือปิดกระเป๋าโดยสัญชาตญาณอ๋อไม่มีอะไรค่ะท่านแค่เครื่องอัดเสียงเอาไว้จดรายการขายขวดแต่อานนท์ก็กระชากมันไปทันทีในชั่วพริบตาใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นโกรธจัดเขามองวัตถุเล็กๆในมือนั้นสลับกับมองหน้ารินด้วยสายตาอาฆาตที่แท้ก็เป็นแกเองสินะที่ปล่อยวิดีโอนั่น รินออกวิ่งสุดชีวิตฝนเริ่มตกลงมาอีกครั้งอย่างกระทันหันเสียงฟ้าร้องดังสนั่นไปทั่วท้องฟ้ายามค่ำคืนเธอวิ่งฝ่าซอยแคบๆพยายามกดปุ่มฉุกเฉินที่ข้อมือซึ่งเป็นสัญญาณถึงทีมของยุทธจากด้านหลังเสียงตะโกนของอานนท์ดังก้องตามมาด้วยเสียงฝีเท้าของลูกน้องอีกสองคนตามมันไป อย่าให้หนีไปได้รินหันกลับไปมองแวบหนึ่งเห็นเงาของพวกเขาใต้แสงไฟถนนที่กระพริบหัวใจของเธอเต้นระรัวเธอเกือบจะลื่นล้มบนถนนที่เปียกแฉะแต่ก็ยังคงวิ่งต่อไปยังสะพานซึ่งเป็นจุดนัดพบเมื่อถึงหัวโค้ง ทันใดนั้นรถตู้สีขาวคันหนึ่งก็จอดขวางหน้าเธอประตูเปิดออกพร้อมกับเสียงที่คุ้นเคยขึ้นรถรินยุทธนั่นเอง เธอรีบกระโดดขึ้นรถรถพุ่งทะยานออกจากซอยแคบนั้นอย่างรวดเร็วทิ้งเสียงไซเรนของมอเตอร์ไซค์ตำรวจไว้เบื้องหลังอย่างแผ่วเบา เช้าวันรุ่งขึ้นข่าวใหญ่สั่นสะเทือนโลกออนไลน์และสถานีโทรทัศน์ทั่วประเทศวิดีโอใหม่ปรากฏขึ้นไม่ใช่แค่ฉากการทำร้ายร่างกายแต่เป็นคลิปเสียงการสนทนาเรื่องการเรียกรับส่วยของอานนท์เมื่อคืนก่อนทุกอย่างถูกบันทึกไว้อย่างชัดเจนรวมถึงคำสารภาพของเขาเองพาดหัวข่าวตัวใหญ่ปรากฏขึ้นตำรวจนครบาลพัวพันการเรียกรับส่วยและใช้ความรุนแรงต่อประชาชนหลักฐานใหม่เปิดโปงพฤติกรรมในพื้นที่บนหน้าจอใบหน้าของอานนท์ถูกเผยแพร่อย่างชัดเจน วิดีโอนั้นกลายเป็นไวรัลจุดชนวนความโกรธของสาธารณชนประชาชนตัวเล็กๆจำนวนมากออกมาให้ข้อมูลส่งเรื่องร้องเรียนที่คล้ายกันเกี่ยวกับการขู่กรรโชกและการข่มขู่ในพื้นที่ของตนขณะเดียวกันที่สำนักงานตำรวจสืบสวนกลางรินนั่งอยู่หน้าโต๊ะของพันตำรวจตรียุทธใบหน้าของเธอซีดเผือดแต่สงบนิ่งในมือของเธอคือเครื่องบันทึกเสียงที่เคยถูกยึดไปซึ่งตอนนี้กลับมาอยู่ในมือเธอแล้วที่จริงแล้วเธอมีเครื่องสำรองซ่อนไว้อีกเครื่องในรองเท้าทำได้ดีมากรินยุทธกล่าวคุณรู้ไหมนี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในองค์กรของเราหลายคนที่เคยเงียบ ตอนนี้กล้าที่จะออกมาพูดแล้วรินยิ้มบางๆฉันก็แค่อยากให้คอนอตัวเล็กๆไม่ถูกเหยียบย่ำอีกต่อไปค่ะท่านเพราะฉันเองก็เคยอยู่ในจุดเดียวกับพวกเขา2 เดือนหลังจากคดีของดาบตำรวจอานนท์สะเทือนสังคมข่าวก็เริ่มซาลงชื่อของรินกลายเป็นที่พูดถึงไปทั่วประเทศตำรวจหญิงนอกเครื่องแบบผู้ปลอมตัวเป็นคนเก็บของเก่าเพื่อทวงความยุติธรรมแต่ก็เหมือนกับทุกกระแสไวรัลในประเทศนี้ความสนใจของสาธารณชนก็ค่อยๆเปลี่ยนไปสู่ประเด็นอื่นสิ่งที่เหลืออยู่คือความเงียบและบาดแผลที่ยังไม่หายดีตอนนี้รินย้ายมาอยู่ที่บ้านพักข้าราชการเล็กๆในย่านชานเมืองทุกเช้าเธอจะเปิดวิทยุฟังข่าวแล้วมองออกไปนอกหน้าต่างกรุงเทพยังคงวุ่นวายยังคงโหดร้ายและยังคงเหมือนเดิม แต่ในสายตา องเธอเมืองนี้กลับมีสองหน้าหน้าที่เห็นในสื่อและหน้าที่เธอได้พบเจอในตรอกซอยแคบๆที่ซึ่งคนตัวเล็กๆดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอดบนโต๊ะอาหารกาแฟดำแก้วหนึ่งเย็นชืดลงเธอมองข่าวเกี่ยวกับการปฏิรูปตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้คำมั่นว่าจะเสริมสร้างระบบการตรวจสอบภายในและลงโทษผู้กระทำผิดทางวินัยอย่างเด็ดขาดรินยิ้มอย่างขมขื่นคำสัญญามักจะฟังดูดีในโทรทัศน์เสมอเธอคิดแต่สิ่งที่เธอเห็นในภาคสนามนั้นซับซ้อนกว่ามาก ทุกคืนฝันร้ายยังคงมาเยือนเธอสะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียงขวดตกและเสียงตะคอกของอานนท์ดังก้องอยู่ในหัวบางครั้งเธอก็นึกถึงแววตาหวาดกลัวของป้าลินลี่หรือเด็กน้อยที่มองคนเก็บของเก่าถูกทำร้ายโดยไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นรินรู้ว่าบาดแผลทางใจนี้เป็นส่วนหนึ่งของราคาที่ต้องจ่ายแต่มีบางสิ่งที่เจ็บปวดกว่านั้นคือความรู้สึกผิดในใจเธอถามตัวเองบ่อยครั้งว่าความยุติธรรมที่ฉันต่อสู้มา มันนำความสงบสุขมาสู่ทุกคนจริงๆหรือเพราะหลังจากที่อานนท์ถูกจับลูกน้องบางคนของเขาก็แค่ถูกย้ายไปโดยไม่มีกระบวนการที่ชัดเจนแล ภายในพื้นที่อื่นข่าวการเรียกรับส่วยที่คล้ายกันก็ยังคงมีให้ได้ยินอยู่เสมอคนหนึ่งล้มลงแต่ระบบยังคงอยู่ เช้าวันหนึ่งรินได้รับจดหมายราชการฉบับหนึ่งมีตราสัญลักษณ์ของหน่วยงานรัฐประทับอยู่พร้อมกับข้อความตัวหนาขอเชิญเข้าร่วมการเสวนาแห่งชาติความยุติธรรมเพื่อคนตัวเล็กเธอได้รับเชิญในฐานะผู้ร่วมเสวนาตอนแรกเธอลังเลเธอไม่ใช่นักการเมืองไม่ใช่ข้าราชการระดับสูงและไม่ชอบพูดหน้ากล้องแต่พันตำรวจตรียุทธก็โน้มน้าวเธอถ้าคุณไม่เล่าเดี๋ยวก็มีแต่คนที่รู้แค่ทฤษฎีมาพูดคุณต่างหากที่รู้ว่าสนามจริงเป็นอย่างไรรินมองเขาแล้วพยักหน้าก็ได้ค่ะท่าน แต่ฉันไม่อยากถูกมองว่าเป็นวีรสตรียุทธยิ้มไม่ต้องห่วงเรื่องราวของคุณไม่ใช่เรื่องของวีรสตรีแต่เป็นเรื่องของมนุษย์ วันงานมาถึงห้องประชุมใหญ่ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เต็มไปด้วยนักข่าวนักกิจกรรมและข้าราชการรินนั่งอยู่บนเก้าอี้ผู้เสวนาในชุดเรียบง่ายเสื้อเชิ้ตสีขาวและกางเกงสีดำรอบตัวเธอผู้คนต่างพูดคุยกันด้วยศัพท์กฎหมายและระบบราชการที่ซับซ้อนเมื่อถึงตาของเธอห้องประชุมก็เงียบกริบเธอมองผู้เข้าร่วมประชุมทีละคนแล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่เบาแต่ชัดเจนดิฉันไม่ต้องการพูดถึงระบบใหญ่โตดิฉันแค่อยากจะเล่าเรื่องง่ายๆเรื่องหนึ่งว่ามันรู้สึกอย่างไรที่ถูกเหยียบย่ำไม่ใช่ในฐานะศัตรู แต่ในฐานะมนุษย์ที่ไม่มีตัวตนอ ห้องประชุมเงียบสงัดกล้องบางตัวหยุดเคลื่อนไหวรินพูดต่อเสียงของเธอสั่นเครือแต่หนักแน่นดิฉันเคยปลอมตัวเป็นคนเก็บของเก่า และได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่ยากจนนั้นไม่ใช่แค่เงินในกระเป๋าแต่บางครั้งสิ่งที่ยากจนที่สุดคือความเห็นอกเห็นใจของคนอื่นเสียงปรบมือดังขึ้นยาวนานแต่ท่ามกลางเสียงปรบมือนั้นรินกลับรู้สึกขมขื่นและคนโล่งใจเธอไม่ต้องการความสงสารเธอแค่ต้องการให้คนรับฟัง หลังจากงานเสวนาสื่อบางสำนักกลับมานำเสนอเรื่องราวของเธออีกครั้งแต่เบื้องหลังแสงสปอตไลท์นั้นก็มีปฏิกิริยาที่ไม่ใช่บวกเสมอไปมีความคิดเห็นเชิงลบในโลกอินเทอร์เน็ตและมีเพื่อนร่วมงานบางคนที่เริ่มตีตัวออกห่างสำหรับบางคนรินถูกมองว่าเป็นคนที่เปิดโปงความอัปยศขององค์กรบ่ายวันหนึ่งเธอถูกเรียกเข้าไปในห้องของยุทธรินผมต้องพูดตามตรงยุทธกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักใจผู้ใหญ่บางท่านรู้สึกว่าคุณปรากฏตัวในสื่อบ่อยเกินไป พวกเขากังวลว่าคุณจะกลายเป็นสัญลักษณ์ที่ผิดรินยิ้มอย่างขมขื่นสัญลักษณ์ที่ผิดฉันก็แค่ ล่าความจริงผมรู้แต่บางครั้งความจริงก็ไม่ได้เป็นที่ชื่นชอบของทุกคนรินนิ่งไปนานแล้วเธอก็พูดเบาๆถ้าอย่างนั้นฉันขอพักจากงานภาคสนามชั่วคราวก่อนค่ะฉันต้องการเวลายุทธมองเธอด้วยความเคารพคุณแน่ใจนะรินพยักหน้าฉันไม่ได้หยุดสู้นะคะท่านฉันแค่ขอพักหายใจก่อน หลายสัปดาห์ต่อมารินกลับไปยังที่ที่เธอเคยปลอมตัวย่านคลองเตยไม่ใช่เพื่อภารกิจแต่เพื่อปลอบประโลมจิตใจตัวเองเธอเดินไปตามตรอกซอยที่เคยเป็นฐานที่มั่นเล็กๆของเธอเห็นเด็กๆวิ่งเล่นพ่อค้าแม่ค้าหัวเราะและป้าลินลี่ที่ยังคงดูแลร้านกาแฟของแกอยู่หนูริน แวะมาด้วยเหรอป้าลินลี่ร้องทักพร้อมกับโผเข้ากอดเธอรินยิ้มคิดถึงกาแฟของป้าค่ะพวกเขานั่งลงบนม้านั่งไม้ดื่มด่ำกับบรรยากาศยามบ่ายพร้อมกับมองดูถนนฝนตกปรอยๆทำให้นึกถึงคืนที่เธอต้องวิ่งหนีตอนนี้สงบลงแล้วใช่ไหมคะป้า รินถามป้าลินลี่พยักหน้าก็ดีขึ้นเยอะเลยหนูตำรวจใหม่ที่มาดีมากพวกเขาช่วยเก็บกวาดถนนไม่เคยมาขอเงินเลยรินยิ้มเล็กน้อยแสดงว่าที่ผ่านมาก็ไม่สูญเปล่าสินะคะแต่ป้าลินลี่กลับมองเธออย่างอ่อนโยนแล้วตัวหนูเองล่ะสงบใจได้หรือยัง คำถามนั้นทำให้รินนิ่งไป เธอมองไกลออกไปที่เสาไฟถนน ที่เริ่มสว่างขึ้นยังไม่ทั้งหมดค่ะป้าแต่ฉันได้เรียนรู้อย่างหนึ่งบางครั้งเพื่อที่จะสร้างความยุติธรรมเราก็ต้องยอมรับความเจ็บปวดของตัวเองให้ได้ด้วย คืนนั้นรินกลับมาถึงบ้านและเปิดแล็ปท็อปเธอเปิดโฟลเดอร์เก่าที่เก็บวิดีโอตอนที่เธอปลอมตัวไว้เป็นภาพตัดต่อจากวันเวลาที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดแต่ครั้งนี้เธอไม่ได้มองเห็นความรุนแรงหรือการดูถูกในนั้นสิ่งที่เธอเห็นคือความเข้มแข็งของคนตัวเล็กๆพี่วินมอเตอร์ไซค์ที่ยังคงยิ้มได้แม้จะถูกตรวจค้นแม่ค้าที่ยังคงสวดมนต์ท่ามกลางความหวาดกลัวและเด็กๆที่วิ่งเล่นโดยไม่รู้ว่าโลกรอบตัวพวกเขานั้นเต็มไปด้วยความอยุติธรรมรินจ้องหน้าจอนั้นนานแล้วเขียนบันทึกสั้นๆความยุติธรรมไม่ได้เกิดจากเครื่องแบบหรือยศตำแหน่งแอร์ ต่อเกิดจากหัวใจที่มองเห็นความทุกข์ของผู้อื่นเป็นความทุกข์ของตนเองเธอเก็บไฟล์บันทึกนั้นไว้ในโฟลเดอร์ใหม่ที่ชื่อว่าโครงการแสงเล็ก หลายเดือนต่อมารินเริ่มต้นโครงการเล็กๆในชุมชนของเธอเธอชวนอดีตเหยื่อการเรียกรับส่วยและประชาชนทั่วไปมาเข้าร่วมการอบรมด้านกฎหมายพื้นฐานและการคุ้มครองสิทธิพลเมืองเป้าหมายนั้นเรียบง่ายเพื่อให้พวกเขารู้สิทธิของตัวเองและกล้าที่จะพูดถ้าวันนั้นฉันแกล้งเป็นคนเก็บของเก่าเพื่อเปิดตาคนอื่นได้ เธอบอกกับผู้เข้าร่วมอบรมวันนี้ฉันก็อยากให้พวกคุณเป็นคนเปิดตาให้โลกได้เห็นบ้างป้าลิลลี่มาเป็นอาสาสมัครช่วยชงกาแฟและเตรียมอาหารเด็กหนุ่มสาวช่วยกันบันทึกวิดีโอกิจกรรมและอัปโหลดลงโซเชียลมีเดียช้าๆชุมชนของพวกเอ ขาก็เติบโตขึ้นไม่ใช่เพราะอำนาจแต่เพราะความไว้วางใจซึ่งกันและกันรินรู้สึกว่าชีวิตของเธอกลับมามีทิศทางอีกครั้งเธออาจจะไม่ได้อยู่ในภาคสนามในฐานะตำรวจนอกเครื่องแบบอีกต่อไปแต่ตอนนี้เธออยู่ในสมรภูมิที่เงียบกว่าการสร้างจิตสำนึก เช้าวันหนึ่งรินได้รับจดหมายจากสำนักงานจเรตำรวจแห่งชาติเนื้อหาสั้นๆแต่สั่นสะเทือนหัวใจขอบคุณสำหรับการอุทิศตนของคุณผลการสืบสวนเพิ่มเติมพบเครือข่ายการเรียกรับส่วยข้ามพื้นที่ซึ่งมีต้นตอมาจากรายงานของคุณเจ้าหน้าที่รุ่นใหม่จำนวนมากได้รับแรงบันดาลใจจากเรื่องราวของคุณรินอ่านจดหมายนั้นช้าๆจ้องมองลายเซ็นข้างใต้เธอยิ้มบางๆบางทีระบบอาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบแต่เมล็ดพันธุ์แห่งการเปลี่ยนแปลงได้ถูกหว่านลงแล้ว เย็นวันนั้นรินเดินเล่นอยู่ริมคลองเล็กๆใกล้บ้านท้องฟ้าเป็นสีส้มอ่อนโยนเธอเห็นเด็กชายคนหนึ่งกำลังเก็บขวดพลาสติกใส่ลงในกระสอบเก่าๆเสื้อผ้าของเด็กคนนั้นคล้ายกับที่เธอเคยใส่ตอนปลอมตัวรินเดินเข้าไปหาและถามอย่างนุ่มนวลเก็บไปช่วยพ่อแม่เหรอลูกเด็กชายพยักหน้าครับป้าเอาไปจ่ายค่าเทอมน้องรินหยิบธนบัตรใบหนึ่งออกมาแล้วมองเด็กชายเก็บไว้นะแต่อย่าหยุดเรียนล่ะ โลกนี้ต้องการคนซื่อสัตย์แบบหนูเด็กชายยิ้มอย่างเขินอายขอบคุณครับป้าเมื่อเด็กชายเดินจากไปรินเงยหน้ามองท้องฟ้าแล้วยิ้มเธอรู้ว่าการต่อสู้ของเธอไม่ได้จบลงในห้องสอบสวนหรือบนบัลลังก์ศาลแต่การต่อสู้ของเธอกำลังดำเนินต่อไปในใบหน้าเล็กๆของผู้ที่กล้าจะฝัน